ถ้าถามท่านผู้บริหารว่าทรัพยากรใดบ้างที่มีความสำคัญต่อองค์กร ผมมั่นใจว่าหนึ่งในคำตอบนั้นจะต้องมีเรื่องของทรัพยากรมนุษย์ แต่ถ้าถามต่อครับว่าแล้วในองค์กรของท่านมีคนเก่งหรือมีคนที่มีทักษะสูงจำนวนเท่าไหร่ ในสัดส่วนเท่าไหร่ เพียงพอกับการเจริญเติบโตของบริษัท หรือสามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตที่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ผมเชื่อว่าคำตอบนี้คงหาไม่ได้ง่ายๆนะครับ ถ้าหากท่านยังไม่ได้จัดระดับทักษะของบุคลากรในองค์กรให้มีความชัดเจน หลักสูตร Skill Matrix สร้างองค์กรคนเก่ง จะช่วยให้ท่านผู้บริหารระดับสูง ระดับกลาง หรือทีม HR ที่พัฒนาบุคลากร สามารถมองเห็นภาพโครงสร้างของประชากร พนักงานตามลำดับทักษะต่างๆ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ลองมาดูแนวคิดกัน ถ้าเราแบ่งระดับของพนักงานออกเป็น 4 ระดับใหญ่ๆ Operation ปฏิบัติการ Supervisor หัวหน้างาน Middle Manager ผู้จัดการระดับกลางและ Top Manager ผู้บริหารระดับสูงนะฮะก็มาดูต่อครับว่าในแต่ระดับเนี่ยทักษะสำคัญที่ต้องมีหรือต้องใช้คืออะไร ในโซนสีแดงกรอบสีแดงนี้ก็เรียกว่า Technical Skill หรือเก่งงาน ในโซนสีดำนี้ก็เรียกว่า Human Skill หรือเก่งบริหารพัฒนาคน ในโซนสีน้ำเงินตรงนี้ก็เรียกว่า Strategic Skill หรือเก่งวางแผนกลยุทธ์นะครับ เพราะนั้นในระดับล่างๆก็คือระดับ Operation ปฏิบัติการก็เห็นว่าเรื่องสำคัญก็คือ Technical Skill นะฮะซึ่งในระดับล่างเนี่ย skill ยังไม่เพียงพอ ก็ต้องมีการอบรม on the job training จนกระทั่งความทักษะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะส่วนในระดับสูงขึ้นไปเห็นว่าจะเห็นได้ว่า technical skill เนี่ยมีความสำคัญน้อยลงน้อยลง ถ้า top manager หรือผู้บริหารระดับสูงมาทำงาน technical skill เยอะๆนี่อันนี้ก็ผิดหน้าที่แล้วนะฮะแต่ส่วนที่ 2 ที่เรียกว่าเก่งคน อันนี้มีความสำคัญครับ ต้องพัฒนาคนอยู่ตลอดเวลาทั้งระดับหัวหน้างานผู้จัดการและผู้บริหารระดับสูง ส่วนที่ 3 เรื่องของเก่งคิดวิเคราะห์วางแผน ยิ่งสูงยิ่งต้องใช้ skill นี้สูงขึ้นนะครับ แล้วถ้าเราแบ่งย่อยอีกในระดับ O เองมีระดับตั้งแต่ O0 ถึง O4 นะฮะ S1 ถึง S3 M1 ถึง M3 T1 ถึง T2 ถ้าเราสามารถนิยาม ทักษะต่างๆในแต่ละหน่วยงานไม่ว่าจะ จัดซื้อบัญชีการตลาดการขาย HR อะไรก็ตามนิยาม Job Description และทักษะออกมาได้เราก็จะได้โครงสร้างครับโครงสร้างประชากร ทรัพยากรบุคคลของเราว่าเอ๊ะ เรามี T1 T2 เท่าไหร่ M1 ถึง M3 นะฮะเท่าไหร่ S อยู่เท่าไหร่ O 0 ถึง O4 อยู่เท่าไหร่ นะฮะ จากประสบการณ์ ที่ให้คำปรึกษาหลายๆที่บางหน่วยงานครับ ไม่มี S หมายความว่า ผู้จัดการ สั่งงานหรือทำงานโดยตรงกับ O S ไม่มีถ้าผู้จัดการมีการเลื่อนขึ้นหรือ ลาออก ตรงนี้ก็จะโหว่ S ไม่มีมาทดแทน นะฮะเพราะนั้นก็เป็นจุดช่องโหว่ขององค์กรอยู่นะฮะก็จะเห็นได้ชัดเลย แล้วก็มีเรื่องของอายุด้วยบางครั้งอาจจะมีคนที่ทักษะสูงและ กำลังจะเกษียณ แต่ HR ไม่ได้เตรียมคนเอาไว้นะฮะก็จะมองเห็นภาพนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นเราประเมินครับแล้วก็มาเติมเต็มให้เขานะฮะว่าเขาขาดอะไรที่จะต้องต่อไปต่อ เราก็จะสร้างเป็นลักษณะของ Skill Matrix Dashboard ขึ้นมายกตัวอย่างเช่นทีมงานนี้มีบุคลากรสมมติ3ท่าน Mr. A Miss B แล้วก็ Mr. C ทักษะสำคัญที่ต้องใช้ในหน่วยงานนี้มี skill 1 skill 2 skill 3 skill 4หรืออาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้นะฮะแล้วอันนี้สมมุติ ก็มาวัดประเมินวัดและประเมินทักษะของแต่ละบุคคลนะฮะ Mr. A พบว่า skill ที่1เนี่ยได้เต็มเต็ม 4ก็คือวงกลมทึบเลย แต่ skill ที่2เนี่ยได้แค่3นะฮะ skill 3ได้เต็ม skill ที่4ได้เต็ม ลองมาเทียบกับ B กับ C ก็จะเห็นความแตกต่างโดยเฉพาะ C เห็นไหมฮะ skill ที่1นี่ยังเป็น0อยู่ skill ที่2ได้1 skill ที่3ได้2นะฮะ skill ที่4นี่ยังไม่ได้ประเมินเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา จะเห็นภาพนี้นะครับก็จะเห็นว่าทีมงานนี้ แต่ละบุคคลจะต้องได้รับการอบรมฝึกฝนอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้อย่างเป็นระบบและทำงานในเชิงรุกเพื่อจะสร้างบุคคลที่จะเติบโตขึ้นไปในอนาคตครับ หากท่านสนใจหลักสูตรนี้ก็สามารถ ลงทะเบียนได้นะครับ แล้วก็พบกันครับในหลักสูตร Skill Matrix สร้างองค์กรคนเก่งครับ